วางไว้กับตัวเลขานะเลขามุมใกล้ๆประธานนะโต๊ะนั่นแหละ โอเคนั่นแหละหลักของเธอนะนั่นแหละเลขาวางไว้นะ ตัวนี้ คราวนี้เลขาจัดห้องประชุมพร้อมแล้วเลขาจะไปเชิญสมาชิกคนอื่นๆนะครับ เลขาก็ทำบันไดหัตถ์ พูดว่า บัดนี้ห้องประชุมพร้อมแล้ว ขอเชิญสมาชิกทุกท่านเข้าห้องประชุมได้ ก็ทำบันไดหัตถ์รับกันครับ เลขาก็มาเตรียมเลขาก็มา ให้เขา เลขาก็รอ ประธานรอสุดท้ายกันนะ คนอื่นๆยกเว้นประธาน เข้าก่อน ไปไหว้ไปขึ้นไปก่อนทีละคน ขอความเคารพธงชาติ วันทยหัตถ์ธงชาติขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปตรงนั้นแหละ วันทยหัตถ์ธงชาติก่อนครับ ไหว้พระ แล้วก็ ประธานรอ10ธงชาติไหว้พระไหว้พระก่อนครับไหว้พระตรงกลาง รอ10วันทยหัตถ์ มาหารอ6นี่ครับ วันทยหัตถ์ วันทยหัตถ์นะฮะ ครบแล้วคราวนี้ถ้ามาครบแล้วให้นายไปเชิญนายหมู่ที่เป็นประธานนะอ้าวเลขาไปเชิญประธาน ก็พูดว่าวันนี้ห้อง สมาชิกพร้อมแล้วขอเชิญท่านประธานเข้าห้องประชุมครับ ประธานก็วางไม้งาม นะหมวกก็จะวางทับซ้อนนะครับนี่ ที่ปรึกษาคุณครูชัชวาลที่ปรึกษาคุณที่ปรึกษาไปเชิญ ครับขอเชิญที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมครับ
บัดนี้สมาชิกของที่ประชุมได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดการประชุม ขอให้สมาชิกทั้งหลาย ได้ใช้สิทธิและ เสรีภาพของท่าน โดยเสรีในการประชุมและขอ ให้ถือว่าการประชุมนี้ ไม่มี เป็นความลับไม่เปิดเผย
ลดมือลงครับ ทุกคน ยืนขึ้น พร้อมกันแล้วแสดงรหัสแสดงรหัสพูดพร้อมกันว่าข้าพเจ้า
จะถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับ เว้นไว้แต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม
เสร็จแล้วลดมือลงครับ ให้ประธานนั่งลงก่อน แล้วทุกท่านนั่งลงตามครับ นี่มารยาทในที่ประชุมนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มประชุมนะ ประธานใช่ไหมครับประธานออกมา จะเรียงใครออก ใครมาที่หลังออกก่อน นะ นี่ไหว้พระเรียง อ้าวอย่าลืม เสร็จแล้วประธานก็หยิบหมวกแล้วก็ไม้งามตัวเองออกไปอ้าวต่อมาครับใครที่ เข้าสุดท้ายออกก่อน เรียงลำดับมาครับ มาครับตามลำดับหมวกนั่นแหละ ครับ นี่ อ้าวเลยคะเก็บกระดาษ วาระการประชุมทุกอย่างกลับทีหลัง เสร็จแล้วก็ออกไปนะครับ